โรงเรียนนครพนมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 22 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 ตั้งอยู่เลขที่ 34 ถนนศาลากลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ทั้งหมด 53 ไร่ 3 งาน มีอาคารเรียนและอาคารประกอบทั้งหมด 9 อาคาร จำนวนห้องเรียน 72 ห้องเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรามีผู้บริหารที่เป็นนักพัฒนา มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คือ นายอนันต์สุวรรณหงษ์ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,774 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 163 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติดี มีจิตอาสา ปรัชญา สิกขาวิรุณหิสัมปัตตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม สีประจำโรงเรียน สีเทา หมายถึง คุณธรรมและความฉลาดเฉลียว สีแดงหมายถึง ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ
การดำเนินกิจกรรมตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน โดยการจัดประชุมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ 2. สำรวจกิจกรรมที่นักเรียนสนใจ โดยการให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นทุกห้องเรียน ได้มีสิทธิเสนอชื่อกิจกรรม และลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรม 3. นำกิจกรรมที่นักเรียนเสนอมาประชุมสำรวจ และจัดครูที่ปรึกษากิจกรรม 4. ดำเนินการลดเวลาเรียน โดยการปรับโครงสร้างเวลาเรียน และปรับตารางเรียนใหม่ ใช้คาบที่ 8 ของวันจันทร์ และคาบที่ 7 ที่ 8 ของวันพฤหัสบดี และวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ เป็นคาบเพิ่มความรู้ มีจำนวนกิจกรรมทั้งหมด 39 กิจกรรม ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนประกอบด้วย กิจกรรมวงโยธวาทิต กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมร้อง เล่น เต้น รำ กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมดนตรีสากล กิจกรรมหุ่นยนต์ กิจกรรมฟุตซอล กิจกรรมบาสเกตบอล กิจกรรมวอลเลย์บอล กิจกรรมมวย กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมฟุตบอล จิตอาสาเพื่อพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมของเล่นเชิงวิทย์ เป่าแก้ว กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ กิจกรรมเสริมทักษะคณิตศาสตร์ กิจกรรมหมากฮอส หมากรุก หมากล้อม กิจกรรมงานใบตอง กิจกรรมแกะสลัก กิจกรรมทำขนม เป็นต้น 5. โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งผู้ติดตามกิจกรรม เพื่อดำเนินการนิเทศ ติดตามการจัดกิจกรรม พร้อมทั้งรายงานผลเป็นประจำทุกวัน จากการดำเนินการจัดกิจกรรมตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ที่ผ่านมาเป็นเวลา 1 เดือน พบว่านักเรียนให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกิจกรรมที่นักเรียนได้เห็นชิ้นงานของตัวเองแล้ว อาทิ กิจกรรมทำขนม กิจกรรมแกะสลัก และกิจกรรมว่ายน้ำ เป็นต้น ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ทุกท่าน และขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง